เอาละครับปาร์ควันนี้เราจะไปไหนกันครับ
บริษัท SONY นะครับ อยู่ที่ นิคมอมตะชลบุรีครับผม ก็วันนี้ลูกค้าเขาอยากจะให้เข้าไป training การใช้งานเนาะนะครับ แล้วก็อาจจะมีเก็บ feedback การใช้งานด้วยนะครับ ปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะ ไม่นานมากนะครับวันนี้ ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ทางลูกค้าเลยนะครับ ว่าอยากจะให้เราเนี่ยเข้าไป onsite หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเรามีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับ ช่วงเดือนนี้ เนื่องจากว่ามันติดวันหยุดยาวเยอะเนาะเดือนนี้ก็เดือนเมษายนนะครับ ก็ไม่ค่อยมี onsite เท่าไหร่นะครับ เดือนนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 แล้วครับ ในการออก onsite มาหาลูกค้า ต่อเดือนมันก็บอกยากนะครับ บางทีก็เป็น 10 ครั้งก็มีนะครับ เกินกว่า 10 ครั้งที่ onsite ก็มีเนาะ ชลบุรีถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะเพราะว่า มันก็อยู่ติดกรุงเทพนะครับ แล้วก็เดินทางสะดวกด้วย โอ้ถ้าอย่างไกลสุดๆเลยเนี่ย ถ้าเป็นการขับรถของผมเนี่ยก็น่าจะประมาณประจวบเพชรบุรีนะครับ ที่ไกลหน่อย ตอนไปเพชรบุรีเนี่ยน่าจะเกือบ 3 ชั่วโมงกว่าเกือบ 4 ชั่วโมงเลยครับ
ตอนนั้นไปของโรงงานอะไรอะ
จะเป็นสวนน้ำนาวาวานานะครับเหมือนกันเลยนะครับ ตอนนั้นลูกค้าก็ให้เข้าไป training การใช้งานโปรแกรมเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่จะเข้าไปเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่เคยใช้โปรแกรมเรามาก่อนนะครับ แต่อาจจะ มีพนักงานใหม่บ้างเนาะหรืออาจจะ ไม่ได้ใช้โปรแกรมเราต่อเนื่องนะครับ ก็เลยให้เราเนี่ยเข้าไป training การใช้งานใหม่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปที่โรงงาน SONY เนาะแล้วก็เรามาดูกันว่าจะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามา ร่วม training กับเราเนี่ยประมาณกี่คนนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าโรงงาน SONY นะครับ แล้วก็กำลังจะไปหาลูกค้าข้างในเนาะเดี๋ยวรอเขามารับเราก่อนนะครับ แต่ดูจากห้องแล้วเนี่ยจำนวนห้องก็เป็นห้องค่อนข้างเล็กเนาะน่าจะมาประมาณ 6-7 คนนะครับ ตอนนี้กำลังรออยู่ครับ แต่ว่าข้างนอกวันนี้ร้อนมากนะครับ อุณหภูมิ 34 แต่รู้สึกเหมือน 40 นะครับ หลักๆเลยเนาะลูกค้าอยากจะให้เราเข้ามา training การใช้งานตัวโปรแกรมเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยเราต้องรอทางเขาว่าต้องการอะไรบ้างนะครับ ใช่ครับเขาสั่งเราให้มาอบรม training การใช้งานเลยนะครับ โดยเฉพาะเลยวันนี้ ถ้าเวลาเหลือครับ ตอนนี้เราก็อยู่ชลบุรีเนาะก็อาจจะมี ไปแวะบ้างนะครับ
<laughs>
โซนที่เขาอยู่เนี่ยอยู่ใกล้บางแสนนะครับ ก็อาจจะมีของกินที่ดังๆเนาะเยอะแยะเลย
ไปเดินเล่นชายหาด
ใช่เดินเล่นชายหาดนะครับ แล้วก็ของกินของฝาก
ร้อนตาย <laughs> ตอนนี้